อย่างไรก็ตามราคาทองคำในระยะสั้นมีแรงบวกจากการปรับลดอัตราของดอกเบี้ยของเฟดแน่นอนเป็นโอกาสนะครับในการเข้าซื้อของนักลงทุนต้องบอกว่าอย่าซื้อปริมาณมากเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นระลอกสุดท้ายแล้วของปีนี้ สวัสดีครับผมแชมป์ชวนัยนะครับเป็นนักวิเคราะห์การลงทุนทองคำจากบริษัท Aurora นะครับก่อนอื่นเลยเราก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงต้นปีกันก่อนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างที่ทำให้ราคาทองคำพุ่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่องอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาทองคำบ้านเรานะครับขยับเพิ่มขึ้นมาจากราคา 34,000 บาทพุ่งขึ้นมาถึง 42,000 บาทต่อบาททองคำเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีปัจจัยค่อนข้างหลากหลายนะครับแต่ปัจจัยหลักๆก็มาจากความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางซึ่งจริงๆแล้วเป็นเหตุสืบเนื่องมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับนั่นก็คือกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลนะครับที่ทำการสู้รบกันมีประเด็นเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือว่าประเทศที่สนับสนุนกลุ่มฮามาสเนี่ยซึ่งก็คือประเทศอิหร่านเขาเป็นประเทศผู้ส่งออกน้ำมันรายใหญ่รายหนึ่งก็แสดงตัวชัดเจนนะครับว่าสนับสนุนกลุ่มฮามาสนี้ความขัดแย้งเนี่ยมันพุ่งสูงขึ้นถึงจุดสูงสุดในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาที่เขามีการยิงขีปนาวุธถล่มกันไปมาระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านทำให้นานาชาติเนี่ยจับตาดูอย่างใกล้ชิดแล้วก็เอาใจช่วยนะครับเรียกว่าให้การสนับสนุนด้วยที่จะเจรจาสงบศึกกันถ้าอิหร่านเปิดศึกกับอิสราเอลจริงๆเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงที่ชาติพันธมิตรของอิสราเอลเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐจะทำการคว่ำบาตรอิหร่านหรือไม่ซื้อน้ำมันจากอิหร่านเมื่อทางอิหร่านกับอิสราเอลเขาเหมือนจะหยุดยิงชั่วคราวกันไปแล้วนะครับก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยหยุดขึ้นแล้วก็แกว่งตัวออกไปทางด้านข้างหรือว่าไซด์เวย์มานับตั้งแต่นั้นซึ่งก็คือหลังเดือนเมษายนหรือก็คือเดือนพฤษภาคมมานั่นเองแต่หลังจากจบเหตุการณ์นี้แล้วราคาทองคำก็ยังไม่ปรับฐานอย่างรุนแรงซะทีเดียวเพราะยังมีปัจจัยหนุนอีกหนึ่งปัจจัยเพิ่มเข้ามานั่นก็คือประเด็นการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐหรือเราเรียกกันสั้นๆว่าเฟดซึ่งการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมันหนุนราคาทองคำได้ยังไงต้องบอกก่อนว่าอัตราดอกเบี้ยของเฟดมันมีผลโดยตรงกับอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐกับทองคำเนี่ยต้องบอกว่าเป็นสินทรัพย์ที่แบบเรียกว่าขั้วตรงข้ามกันเลยทีเดียวเพราะพันธบัตรเนี่ยมีข้อดีในเรื่องของการให้ผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยนะครับในขณะที่มีความเสี่ยงใกล้เคียงกับทองคำดังนั้นในช่วงที่อัตราดอกเบี้ยของสหรัฐพุ่งสูงเนี่ยทองคำก็จะโดนแย่งเม็ดเงินลงทุนไปแต่กลับกันถ้าอัตราดอกเบี้ยต่ำลงหรือมีแนวโน้มต่ำลงเนี่ยราคาทองคำก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นได้จากเม็ดเงินที่ไหลออกจากตลาดพันธบัตรกลับมายังทองคำนั่นเองทีนี้เมื่อมี กระแสว่าเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐกำลังจะลดดอกเบี้ยก็เลยทำให้มีกระแสเงินลงทุนไหลกลับเข้ามาหนุนราคาทองคำดันกลับขึ้นมาจนนิวไฮได้อีกครั้งสำหรับแนวโน้มราคาทองคำหลังจากเดือนกันยายนเป็นต้นไปจนถึงปลายปีนี้นะครับก็คาดกันว่าในระยะสั้นราคาทองคำก็น่าจะได้รับผลบวกจากการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับซึ่งตอนนี้สถาบันการเงินหลายแห่งหรือเรียกได้ว่าส่วนใหญ่ทั่วโลกเลยเขามองตรงกันนะครับว่าจะต้องมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างน้อย 0.25 ในเดือนกันยายนนี้เมื่อถึงปลายเดือนธันวาคมนี้จะรวมๆแล้วจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยถึง 1% เป็นอย่างน้อยนะครับดังนั้นราคาทองคำก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นอีกนิดหน่อยส่วนอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องติดตามกันก็คือสงครามในตะวันออกกลางนะครับที่มีแนวโน้มว่าอาจจะขยายวงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เขายุติกันไประหว่างอิหร่านกับอิสราเอลที่ตอนนี้เหมือนจะมีการสู้รบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วจากกรณีที่อิสราเอลเขาอยู่เบื้องหลังนะครับการลอบสังหารผู้นำฮามาสในแผ่นดินของอิหร่านเองแต่อย่างไรก็ตามก็ยังต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเพราะทางอิหร่านก็ค่อนข้างแสดงออกค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าเขาไม่อยากให้มีสงครามใหญ่โตเพราะเขาก็เสนอทางเลือกให้อิสราเอลหยุดยิงหลายครั้งอันนี้ก็อาจจะเป็นแรงหนุนให้ราคาทองคำไม่ปรับฐานลงมาหนักมากแต่อย่างไรก็ตามราคาทองคำในระยะสั้นมีแรงบวกจากการปรับอัตราของดอกเบี้ยของเฟดแน่นอนเป็นโอกาสนะครับในการเข้าซื้อของนักลงทุนต้องบอกว่าอย่าซื้อปริมาณมากเพราะตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นระลอกสุดท้ายแล้วของปีนี้ทีนี้ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่ต้องติดตามก็คือการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยมันจะช้าเกินไปหรือเปล่าเพราะตัวเลขที่ตอนนี้ทางเฟดเขาค่อนข้างแสดงออกว่าเป็นกังวลก็คือตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐต้องบอกว่ามีการว่างงานมากขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องเลยถ้าเขาแก้ปัญหาอันนี้ได้โอเคทองคำก็น่าจะถูกขายทำกำไรอย่างต่อเนื่องไปกลับกันถ้ามีสัญญาณว่าการจ้างงานเนี่ยมันไม่กลับมาเติบโตเหมือนเดิมก็มีโอกาสที่เศรษฐกิจสหรัฐจะเข้าสู่ภาวะถดถอยแล้วราคาทองคำก็มีโอกาสสูงขึ้นกว่าเป้าที่เราให้ไว้บริเวณ 2,520 เหรียญได้สำหรับคำแนะนำที่มีต่อนักลงทุนก็อยากจะให้ทยอยขายทำกำไรออกมาบางส่วนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากราคาทองคำขึ้นมาเทสเหนือระดับ 41,000 บาทขึ้นไปถึง 42,000 บาทนะครับก็แสดงว่าน่าจะเป็นการปรับขึ้นระลอกท้ายๆของปีนี้แล้วนะครับแล้วรอค่อยมารอซื้อกันใหม่เมื่อราคาทองคำปรับฐานลงมาหลังจากที่ตลาดตอบรับการลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดไปแล้วหรือสถานการณ์ในตะวันออกกลางไม่รุนแรงไปกว่าเดิมอันนี้ก็จะเป็นโอกาสในการทยอยขายทำกำไรของนักลงทุนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ควรมีติดพอร์ตเอาไว้เสมอนะครับเมื่อเทียบกับเงินบาทซึ่งอ่อนค่าลงอย่างชัดเจนและต่อเนื่องด้วยทั้งหมดนี้ก็เป็นการวิเคราะห์แนวโน้มนะครับจากปัจจัยล่าสุดที่เรามีอย่างไรก็ตามนักลงทุนจะต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปอย่างใกล้ชิดใครมีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยแล้วมาพบกันใหม่กับรู้ทันทอง by Aurora นะครับ